สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฝนงาม ญาณะนันท์ รหัสนักศึกษา 6740116211 กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะครุศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ไทยค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของวัฒนธรรมข้ามชาติค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมเกิดจากผลของการเรียนรู้ ความเชื่อ ประเพณี ขนบธรรมเนียม และค่านิยม ซึ่งกำหนดจากพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคมหนึ่ง วัฒนธรรมจึงเป็นระบบคุณค่าและบรรทัดฐานของกลุ่มบุคคลหนึ่งนะคะ ที่จะนำไปดำรงชีวิตต่อไป วัฒนธรรมข้ามชาตินะคะ เราเนี่ยมีความพยายามที่จะเปรียบเทียบความแตกต่างของสองประเทศขึ้นไปนะคะ ว่ามีความคล้ายคลึงกันมากเพียงใด วัฒนธรรมข้ามชาติมีผลสำเร็จต่อการดำรงชีวิต ต่อการทำธุรกิจทั้งด้านบุคคลและด้านองค์กรค่ะ องค์กรธุรกิจบางประเทศนะคะ ขาดความตระหนักถึงวัฒนธรรม ประเพณี และขาดการทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระดับระหว่างประเทศกับประเทศหนึ่งนะคะ จึงอาจทำให้เกิดผลเสียต่อองค์กรและเป้าหมายธุรกิจที่วางไว้ได้ค่ะ ความเสี่ยงของวัฒนธรรมข้ามชาตินะคะ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การเข้าใจผิดทางด้านวัฒนธรรม อาจจะส่งผลกระทบต่อด้านธุรกิจในต่างประเทศ เช่น การสื่อสารที่ผิดพลาด ทำให้กลยุทธ์ที่ไม่เหมาะสมขององค์กรหรือเป็นอุปสรรคต่อการสร้างความสัมพันธ์ของธุรกิจได้ค่ะ หรือการเอาวัฒนธรรมของชาติตัวเองเนี่ยเป็นบรรทัดฐาน เป็นจุดกึ่งกลาง เป็นตัวของตัวเองมากเกินไปในการทำธุรกิจในต่างประเทศ จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่พึงพอใจและจะมองเราในแง่ร้ายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารนะคะต้องเปิดใจมีความคิดใหม่ๆ ที่จะเรียนรู้เข้าถึงวัฒนธรรมที่แตกต่าง และหลีกเลี่ยงการมองวัฒนธรรมชาติอื่นว่าเป็นวัฒนธรรมของตนเอง ปัจจุบันนี้นะคะ องค์กรธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยมีมากมาย และให้ความสำคัญกับการบริหารงานวัฒนธรรมข้ามชาติได้เป็นอย่างดี โดยจัดให้มีการพัฒนาทักษะการเรียนรู้การถ่ายทอด ภาษาวัฒนธรรมที่แตกต่างให้แก่ผู้บริหาร ที่ต้องไปปฏิบัติงานในต่างประเทศ ให้ทราบถึงวิธีการบริหารบุคลากร การทำการตลาดสินค้า แม้แต่วิธีการผูกสัมพันธ์กับลูกค้าหรือคู่ค้าต่างประเทศนะคะ และดิฉันนะคะ ขอจบการนำเสนอเรื่องวัฒนธรรมข้ามชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ